ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ทะลวงถึงขั้นราชาเซียนขั้นที่เจ็ด นิ้วของจางลั่วเฉินกำริบบิ้นผ้าสีทองไว้แน่น ขณะที่เขายืนอยู่ริมฝั่งลั่วสุย มองดูเรือไม้ชิงชันบินขึ้นไปและหายตัวไปในก้อนเมฆ ชิวี่ฉีได้นำฉีเซิงและหญิงหัวออกไป จางลั่วเฉินไม่ได้หยุดนาง ตอนนี้จางลั่วเฉินยืนตัวแข็งเป็นหิน การปรากฏตัวของริบบิ้นผ้านี้กระตุ้นอารมณ์ของเขา เขาทั้งคาดหวังและหวาดกลัว เขารู้ว่าเขากลัวอะไร เหวลึกไร้ขอบเขต ใครล่ะ จะเป็นนางได้ไหม จางลั่วเฉินพึมพำกับตัวเอง ในขณะเดียวกัน จีฟานซิงก็ยืนอยู่ด้านข้าง ราวกับว่านางกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม นางไม่ได้ถามจางลั่วเฉินว่าคนที่อยู่บนเรือไม้ชิงชันคือใคร นางแค่รู้สึกถึงสัญชาตญาณว่าเขากำลังประสบปัญหา เป็นปัญหาใหญ่ทีเดียว เหวลึกไร้ขอบเขต เป็นสถานที่ที่ไม่เป็นมงคล แม้แต่ผู้มีอำนาจเช่นหยานหลี่เหริน จักรพรรดิคนที่สิบก็ยังไปสถานที่นั้นและไม่กลับมาอีก โดยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของจางลั่วเฉิน การไปที่นั่นคงจะประมาทและอันตรายเกินไป เขาคงจะตกนรกลึกแน่ๆถ้านั่นเป็นกับดัก เขาจำเป็นต้องเป็นราชาเซียนขั้นที่เก้าเป็นอย่างน้อย และเชี่ยวชาญขาของหยานเสินอย่างเต็มที่ เพียงเท่านั้น จากนั้นเขาก็จะมีโอกาสรอดชีวิตที่สูงขึ้น หลังจากครุ่นคิดอยู่นานและหนักหน่วง จางลั่วเฉินก็เก็บริบบิ้นผ้าสีทองเอาไว้ หลังจากสังหารฉีเซียวเทียนแล้ว จะพบหินเทพบนร่างกายของเขาบ้างไหม นางฟ้า ฉีเซียวเทียนเป็นบุคคลแรกสุดที่พบเส้นชีพจรโบราณ เขาน่าจะเอาหินเทพที่เป็นรูปธรรมออกมาจากเส้นชีพจรแล้ว จี้ฟานซินหยิบกล่องออกมาแล้วยื่นให้เขา เมื่อเขาเปิดมันออกมา แสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าก็ส่องออกมาจากมัน พลังปราณอันศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาราวกับมังกร มีหินเทพสามก้อนอยู่ในกล่อง ข้าพบสิ่งเหล่านี้ภายในหม้อเซียนสังเวยโลหิตของฉีเซียวเทียน ฉีเซียวเทียนต้องคิดที่จะเพิ่มผงหินเทพลงไปในยาเม็ดโลหิตพันปี ซึ่งควรจะเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดยา จางลั่วเฉินรีบปิดกล่องกลับและหัวเราะเบาๆ <laughs> ดีมาก ด้วยหินเทพทั้งสามนี้ ข้าจะบรรลุความเป็นราชาเซียนขั้นที่เจ็ดภายในเวลาไม่นาน เนื่องจากเจ้าเป็นคนฆ่าฉีเซียวเทียน หินเทพทั้งสามนี้ควรจะเป็นของเจ้าโดยชอบธรรม เสนอราคาให้ข้า แล้วข้าจะซื้อมัน ข้าสัญญาว่าจะให้หินเทพกับเจ้าสามก้อน เมื่อเจ้าพาข้าไปพบต้นพฤกษาเทียมฟ้า ลืมไปแล้วเหรอ เยี่ยมมาก แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับมันนะ จางลั่วเฉินเก็บหินเทพไว้และเชิญจี้ฟานซินไปที่ภูเขาหลวง ข้ากำลังวางแผนที่จะสำรวจลั่วซุยอีกครั้ง ข้าไม่คิดว่าข้าจะสามารถไปที่ภูเขาหลวงกับเจ้าได้ จี้ฟานซินจ้องมองไปที่ลั่วซุยที่ปกคลุมไปด้วยหมอก ดูเหมือนจะหลงไหลในตัวมัน ร่างอันสวยงามของนางลอยขึ้นไปในอากาศราวกับกลีบดอกไม้สีขาว ตกลงบนผิวน้ำและเดินเข้าไปในส่วนลึกของหมอก นางฟ้าร้อยดอกไม้ช่างกล้าหาญจริงๆ นางกล้าเข้าไปในลั่วสุยโดยไม่ต้องรอคืนที่มีดวงดาวแต่ไม่มีดวงจันทร์ จางลั่วเฉินรู้ว่านางฟ้าร้อยดอกไม้ฉลาดขนาดไหน นางมีระดับการฝึกฝนที่สูงจนไม่อาจหยั่งรู้ได้ เขาจึงไม่หยุดยั้งนาง จี้ฟานซินอาจมองหาโอกาสที่ค้นพบความก้าวหน้าในฐานการฝึกฝนในปัจจุบันของนาง ถ้าไม่มีเครื่องบอกเวลาอย่างนาฬิกาแดด เขาก็คงจะไปสำรวจลั่วสุย รวบรวมสมุนไพรเซียน และฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น ในกระบวนการยกระดับการฝึกฝนของเขา เมื่อคิดถึงฐานการฝึกฝนที่สูงของจี้ฟานซิน จางลั่วเฉินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกดดัน ผู้ฝึกฝนทุกคนในโลกคุนหลุนทำงานอย่างหนัก และพยายามหาโอกาสในการยกระดับฐานการฝึกฝนของพวกเขา หากเขาตามพวกเขาไม่ทัน เขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง กลับมาที่ภูเขาหลวง จางลั่วเฉินไปหานักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์ ความสำเร็จของอัศจรรย์ในวิถีแห่งค่ายกลนั้นยอดเยี่ยมมาก เขาประสบความสำเร็จในการสร้างต้นแบบของค่ายกลระดับเก้าในเวลาเพียงไม่กี่วัน จางลั่วเฉินทำการทดสอบเล็กน้อยกับค่ายกล ด้วยฐานการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา เขาแทบจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีจากค่ายกลระดับเก้าได้ ค่ายกลนี้ชื่อว่า ค่ายกลชำระล้างปีศาจหลัวเทียน ครอบคลุมทั่วทั้งภูเขาหลวง นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์ตื่นเต้นกับผลงานเล็กๆน้อยๆของเขา ข้าไม่ได้พูดเกินจริงใช่ไหมล่ะ เมื่อค่ายกลชำระล้างปีศาจหลัวเทียน เสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็ มันจะครอบคลุมพื้นที่ห้าหมื่นลี้ ทำให้ประเทศวินอูทั้งหมดอยู่ภายใต้การคุ้มครองของมัน เมื่อถึงตอนนั้น แม้แต่มหาเซียนก็ยังถูกบังคับให้ล่าถอย ไม่ต้องพูดถึงราชาเซียนขั้นที่แปดหรือราชาเซียนขั้นที่เก้าเลย จางลั่วเฉินรู้สึกตื่นเต้นมาก จำเป็นต้องใช้วัสดุจำนวนเท่าใดในการสร้างค่ายกลชำระล้างปีศาจหลัวเทียนที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์น่ะ ไม่มาก เพียงร้อยเท่ามากกว่าสิ่งที่ต้นแบบนี้ต้องการ จางลั่วเฉินตกตะลึง เขาใช้เงินส่วนใหญ่ไปในการซื้อวัสดุสำหรับต้นแบบนี้ เขาคงไม่มีเงินซื้อวัสดุเพิ่มไปร้อยเท่า แม้ว่าเขาจะทำได้ แต่เขาอาจไม่พบวัสดุเพียงพอในโลกคุนหลุน นอกจากนี้ นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์มีความสำเร็จสูงในด้านค่ายกล แต่เขาก็ยังบรรลุระดับตี้ฉีและไม่สามารถสร้างค่ายกลชำระล้างปีศาจหลัวเทียนฉบับสมบูรณ์ได้ ไปกันเถอะ ข้ามีหินเทพอีกสองสามอัน เราสามารถเปิดใช้งานนาฬิกาแดดได้อีกครั้ง คราวนี้เจ้าจะสามารถบรรลุความเป็นราชาสิงห์ที่เก้าได้ ในการปิดตัวฝึกฝนครั้งนี้ได้หรือไม่ จางลั่วเฉินถาม นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์ปรากฏตัวครั้งแรกด้วยความตื่นเต้น จากนั้นก็ถอนหายใจ หลังจากบรรลุความเป็นราชาเซียนขั้นที่เจ็ดแล้ว ทุกขั้นตอนต่อๆไปจะต้องอาศัยความเข้าใจในกฎนับล้าน มันไม่ง่ายเลยที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งราชาเซียนขั้นที่เก้าในเวลาอันสั้นเช่นนี้ เมื่อจำนวนกฎสายเซียนถึงประมาณหนึ่งล้าน เขาจะมีโอกาสที่จะบรรลุความเป็นราชาเซียนขั้นที่เจ็ด แต่การก้าวจากขั้นราชาเซียนขั้นที่เจ็ดไปสู่ขั้นราชาเซียนขั้นที่แปดนั้น เขาจำเป็นต้องมีกฎสายเซียน สามถึงสี่ ล้านข้อ พูดง่ายๆก็คือ ความยากในการบรรลุขั้นที่เจ็ดไปถึงขั้นที่แปดนั้น สูงกว่าการบรรลุจากขั้นที่หนึ่งมาถึงขั้นที่เจ็ดรวมกันหลายเท่า โดยปกติแล้วเวลาที่ต้องการจะนานกว่ามาก ยิ่งเขาไปสูง ความยากและเวลาที่ต้องการจะสูงขึ้นหลายเท่า ด้วยเหตุนี้ความยากของการต่อสู้ข้ามพรมแดนจึงสูงขึ้น จางลั่วเฉินอาจสามารถท้าทายราชาเซียนขั้นที่เก้าแห่งโลกแห่งกฎเกณฑ์น้อยได้โดยใช้กฎแห่งความจริง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะสามารถบรรลุตำแหน่งราชาเซียนขั้นที่เจ็ดได้ แต่เขาก็สามารถท้าทายราชาเซียนขั้นที่เก้าแห่งโลกแห่งกฎเกณฑ์น้อยกว่าได้เท่านั้น เขายังมีหนทางอีกยาวไกล ก่อนที่เขาจะสามารถต่อสู้กับราชาเซียนขั้นที่เก้าแห่งโลกแห่งกฎเกณฑ์ใหญ่ได้ หากเขาสามารถทะลุทะลวงเส้นทางแห่งมิติและเส้นทางแห่งกาลเวลาได้ เขาคงจะมีไพ่ในมือเพิ่มมากขึ้น หลังจากรวบรวมผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ในภูเขาหลวงแล้ว นาฬิกาแดดจึงถูกเปิดใช้งานอีกครั้ง การฝึกฝนแบบปิดตัวนี้ใช้เวลา สี่ ปีในครั้งนี้ เป้าหมายหลักของจางลั่วเฉินในช่วง สี่ ปีนี้คือ การบรรลุความเป็นราชาเซียนขั้นที่เจ็ด เขาสามารถใช้ความพยายามส่วนใหญ่เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะสามารถประสบความสำเร็จ เขาสามารถตระหนักถึงการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในความแข็งแกร่งของเขา เมื่อเขาบรรลุระดับราชาเซียนขั้นที่เจ็ดได้ สามปีหลังจากเก็บตัวฝึกฝน จำนวนกฎสายเซียนทะเลปานของจางลั่วเฉินทะลุหนึ่งล้านแล้ว แม่น้ำสวรรค์ของเขาขยายใหญ่ขึ้น และฐานการฝึกฝนของเขาก็ประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ขั้นราชาเซียนขั้นที่เจ็ด เขาได้กินและหลอมยาเซียนทั้งหมดที่เขาได้รับจากผู้อื่น พลังสมาธิของเขาเพิ่มขึ้นถึงระดับกลางของระดับห้าสิบแปดแล้ว นอกจากนี้ เคล็ดกระบี่ของเขายังดีขึ้นอีกด้วย ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับกระบี่ที่เก้าในช่วงเริ่มต้น เขามีความสุขมากหลังจากได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในเวลาเพียงไม่กี่ปี จางลั่วเฉินปรบมือด้วยท่าทางกระบี่ จากนั้นเรียกเจตจำนงกระบี่ที่มีอยู่ทั่วร่างกายของเขาออกมา วิญญาณกระบี่ค่อยๆควบแน่นจนกลายเป็นร่างเล็กๆขนาดสามนิ้ว ร่างเล็กๆนี้ดูเหมือนกับจางลั่วเฉิน นี่คือวิญญาณกระบี่ หลังจากกระบี่ที่เก้าอยู่ในระดับเริ่มต้นเท่านั้น ที่ผู้ฝึกฝนสามารถสร้างวิญญาณกระบี่ได้ วิญญาณกระบี่มีพลังมากกว่าปราณกระบี่ถึงสิบเท่า มันมองไม่เห็นแต่ก็มีความสามารถในการโจมตีที่ทรงพลัง มันสามารถเดินทางได้หลายพันลี้เพื่อโจมตีจิตวิญญาณเซียนของผู้ฝึกฝนโดยตรง เมื่อวิญญาณเซียนถูกกำจัดศัตรูก็จะตาย ผู้ฝึกฝนเซียนระดับสูงสุดไม่สามารถชนะมหาเซียนได้ เหตุผลส่วนใหญ่ก็คือ พวกเขาไม่สามารถเอาชนะร่างอมตะของมหาเซียนได้ แม้ว่ามหาเซียนจะยืนไม่ไหวติง แต่ก็ไม่มีราชาเซียนคนใดสามารถทำร้ายเขาได้ แต่เมื่อผู้ฝึกฝนกระบี่มาถึงขั้นสูงสุดของกระบี่ที่เก้า เขาสามารถข้ามร่างกายอมตะและโจมตีวิญญาณเซียนของมหาเซียนได้โดยตรง ในแง่หนึ่ง ความเชี่ยวชาญของกระบี่ที่เก้าสร้างความเป็นไปได้ในการท้าทายมหาเซียนสำหรับราชาเซียน แน่นอนว่ามันเป็นความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น วิญญาณเซียนของมหาเซียนจะอ่อนแอได้ยังไง มีโอกาสน้อยคือความเป็นไปได้ในการหาวิธีโจมตีวิญญาณเซียน อย่างไรก็ตาม การก่อตัวของวิญญาณกระบี่หมายความว่าจางลั่วเฉินได้เข้าสู่ขั้นใหม่ของวิถีกระบี่อย่างเป็นทางการแล้ว นอกเหนือจากเคล็ดกระบี่แล้ว เขายังได้รับการพัฒนาอย่างมากในวิชาฝ่ามือของเขา นอกจากนี้เขายังได้ก้าวข้ามขีดจำกัดในการฝึกฝนฝ่ามือมังกรโคสารกระบวนท่าที่สิบสอง แน่นอนว่าเพื่อให้บรรลุระยะเริ่มแรกและแม้แต่ระยะสุดท้าย เขาจะต้องมีวิญญาณมังกรและโคสารระดับมหาเซียน มันยากมาก ยากมาก จางลั่วเฉินได้ขัดเกลากฎสีแดงกว่าหมื่นข้อที่ขาซ้ายของเขา เขาไม่สามารถควบคุมพลังของหยานเซินที่ขาของเขาได้ในเบื้องต้น เขายังคงเดินเหมือนคนพิการ แต่มันก็ดีกว่าครั้งก่อนมาก ที่เขาทิ้งรอยเท้าลึกไว้ที่ขาข้างใดข้างหนึ่งทุกครั้งที่เขาเดิน การบรรลุเป้าหมายนี้หมายความว่าขาของหยานเซินกลายเป็นหนึ่งในไพ่ตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจางลั่วเฉิน นอกจากนี้เขายังได้เรียนรู้วิชาเซียนระดับกลาง ไว้ใช้งานขาที่เรียกว่าเทพเจ้าเก้าสวรรค์เพื่อเสริมพลังขาของหยานเซินของเขา จางลั่วเฉินได้รับการปรับปรุงอย่างมากในหลายๆด้าน ตลอดเวลาสี่ปีที่เขาเก็บตัวฝึกฝน การคำนวณของเขาบอกเขาว่าด้วยความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นใหม่ของเขา เขาสามารถเทียบเคียงกับซ่างเจหยานที่อยู่ในจุดสูงสุดของราชาเซียนขั้นที่เจ็ดได้อย่างเท่าเทียม เมื่อพวกเขาพบกันในตอนนั้น อาจเป็นไปได้ว่าเขาสามารถเอาชนะได้ด้วยส่วนต่างเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง ในสิบส่วน เหตุผลที่เขาไม่สามารถบดขยี้ซ่างเจหยานได้อย่างสมบูรณ์ก็คือ ซ่างจือหยานได้ฝึกฝนวิถีแห่งสามศพและวิถีแห่งแสงไหล นอกจากนี้จางลั่วเฉินยังไม่ทัดเทียมในแง่ของอาวุธของเขาเล็กน้อย กระบี่โบราณเฉินหยวน ร่มแปดมังกร และลูกม้ามังกรทอง อาจเป็นอาวุธที่เหล่ามหาเซียนหลายคนปรารถนา แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ซ่างจือหยานใช้ แผ่นจารึกคุณความดี อาวุธเซียนระดับสูงสุด หอคอยแห่งการชำระล้างพันครั้ง และทารกโลหิตที่ดูดเลือดจากทารกทั้งหมด แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด คน พวกเขายังคงพ่ายแพ้อยู่เพียงนิดเดียว น่าเสียดายที่เทพจันทราได้ยืมกระถางไคโยลี่ไป หากข้ามีอาวุธเซียนขั้นสูงสุด ข้าคงไม่มีใครเทียบได้ในโลกคุนหลุน เมื่อพิจารณาจากฐานการฝึกฝนในปัจจุบันของข้า อาวุธเซียนระดับสูงสุด ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็สว่างขึ้น เมื่อนึกถึงเจดีย์ฟ้าคราม เจดีย์ฟ้าครามเป็นอาวุธเซียนระดับสูงสุดของตระกูลฉือ แห่งประเทศศูนย์กลางที่หนึ่ง มันสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งมีพลังทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ ย้อนกลับไปในระหว่างการต่อสู้ในวังหลิงเซียวเทียน จางลั่วเฉินได้ใช้ประโยชน์จากกองกำลังของศาลามังกรคุ้มภัยทั้งหมด เปิดใช้งานกระถางคายหยวนลี่และปราบปรามมัน ในตอนนั้นฐานการฝึกฝนของจางลั่วเฉินต่ำเกินไป เขาไม่สามารถควบคุมกระถางคายหยวนลี่ได้ แต่ตอนนี้เขาก็ตือรือร้นที่จะลองใช้ด้วยระดับราชาเซียนขั้นที่เจ็ดของเขา หากเขาควบคุมอาวุธเซียนระดับสูงสุดได้อย่างเต็มที่ เขาก็จะมีอิสระที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่กล้าทำในครั้งที่แล้ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน